อ่าเราก็มาถึงเข้าท่าฟาร์มแล้วนะครับ นี่คุณทิวกำลังอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานและก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่นำมาโชว์ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะระหว่างที่รอคุณทิวนี่เป็นฟาร์มผักบ้านดอนม่วงนะครับ นี่จะเป็นประธานยังวิสาหกิจไม่ใช่ <laughs> ประธานยังสมาร์ทฟาร์เมอร์อุดรนะครับอ่าคุณทิวน่าจะว่างละไปไปหาคุณทิวกันครับคุณทิวสวัสดีคร
ครับ สวัสัดีครับผม
บ รบกวนถือไมค์นิดนึงครับผมแนะนำตัวกับเพื่อนๆชาวเกษตรสัญจรนิดนึงครับ
อ่ะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวเกษตรกรทุกท่าน ผมคิวนะครับ จากเข้าท่าฟาร์มนะครับ วันนี้เรามาเปิดบูธที่งานฟาร์มเอ็กซ์โปนะครับ
ใช่ครับ
ในคอนเซปต์ทำงานประจำก็ทำฟาร์มได้
อืม อ่าเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปของอ่าเข้าท่าฟาร์มนิดนึงว่าแบบเราคิดชื่อนี้ได้ยังไงแล้วอ่ามันมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่เราทำยังไงบ้างครับ
นะครับ อ่า เข้าท่านั้นอ่ะ มันมาจากคำว่าเข้าท่าครับ
อ่าก็คือเข้าท่านั่นแหละ
ครับเหมือนเหมือนเรือที่ไปจอดถึงฝั่ง
ดี อ่า
สามารถส่งสินค้าถึงผู้บริโภคได้
ครับ
อ่าคำว่าเข้าท่า แล้วก็มาใส่คำว่าท่าฟาร์ม
อือฮึ อืม
นะครับ อันนี้
แล้วก่อนที่เราจะมาทำอันนี้เราทำอะไรมาก่อนคุณทิว
ระหว่างที่เรามาทำนี้ผมเป็นพนักงานประจำครับ เป็นโปรแกรมเมอร์
อืม อ๋อไม่น่าเข้าท่าเลย
ครับ
<laughs> โอเคเป็นยังไงบ้าง
<laughs> โอเค แต่ว่าก็สนใจการเกษตรแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของระบบบริหารจัดการพอเห็นซอฟต์แวร์พวกบริษัทใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม ครับ อืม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 
เราก็เห็นว่าการเกษตรอ่ะที่จริงอ่ะมันสามารถใช้ระบบบริหารจัดการอย่างเงี้ยมาใช้ได้
อ่า
ทำให้มันเล็กลง ใช้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็มีประสิทธิผลเหมือนที่ไอ้ซอฟต์แวร์ใหญ่ๆมีครับ
ครับผมก็คือเราไม่ต้องดูแลเขาตลอดเราใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆในการอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะรดน้ำหรือว่าตรวจจับอะไรต่างๆใช่ไหม
รดน้ำ ใช่ครับ สามารถใช้ในการวางแผนการปลูก
อืม
การรดน้ำควบคุม เพราะอย่างที่บอกพนักงานประจำอ่ะ
ครับ อืมอืมอืม
เขาจะไม่มีเวลา
อันนี้ก็คือเป็นสเกลเล็กๆจากแบบว่าอ่าทำกินเองอะไรอย่างนี้จนถึงเป็นธุรกิจได้เลยไหมครับ
ได้ครับ มันเรารองรับการขยายตัวครับ ก็แรกๆก็อาจจะซื้อชุดของเรา
อืม
หรืออาจจะให้โหลดแอปพลิเคชันของเราไปทดลองใช้ก่อน ได้ฟรีครับ
อ๋อ
ได้ฟรี
ใช้ฟรีเลย
ใช้ฟรีเลยตัวแอปพลิเคชัน
โอเค เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงครับตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย
ครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของเราที่เรามาโชว์นะครับ เป็นต้นวานิลาครับ
อ่า
วานิลาเนี่ยเป็นพืชที่มีมูลค่านะครับ
ครับเขาบอกเรียกว่าทองคำเขียวกันเลยทีเดียวใช่ไหม
โอ้ใช่เลยครับ ทองคำเขียวแล้วผลเป็นทองคำขาวด้วยอ่า
<laughs> ครับ อ่าทองคำขาวด้วย
แล้วตัวเนี้ยก็เหมาะเพราะว่าเพราะว่ามันใช้พื้นที่น้อยแต่ว่าสามารถสร้างผลผลิตได้สูง
ครับ อืม
อ่าเหมาะกับคนเริ่มต้นแต่จะใช้เวลาหน่อย เพราะว่าต้องใช้เวลากว่ามันจะออกดอกเนี่ยสามปี
ครับ ครับ
เนี่ยแต่ว่าเราต้องดูแลมัน แล้วทีนี้คนทำประจำจะมาดูแลมันเต็มที่มันก็คงจะยาก
อืม ก็อ่าก็จะใช้เวลาลำบากนิดนึงนะครับอันนี้เป็นตัวอ่าปล่อยน้ำของเราออกมา มันสามารถเป็นฝอยก็ได้เป็นหยดก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ฝอยเนี่ยก็มีคุณสมบัติของมันเอาไว้ทั้งลดอุณหภูมิ
อ่า
หรือจะให้ปุ๋ยสำหรับพวกพืชทางที่มีรากอากาศ
อ่าอ่าอ่าครับแล้วส่วนปุ๋ยของเราก็สามารถที่จะบรรจุไว้ในถังน้ำของเรา
ใช่ครับ แล้วก็ดูดมาได้
อือฮึ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วตัวนี้คืออะไรเอ่ยครับ
อ่า ตัวนี้จะเป็นระบบของเราตัวนี้จะมีสองรุ่นเป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ
อ่า
ตัวใหญ่เนี่ยก็เหมาะกับฟาร์มขนาดใหญ่แล้วเพราะสามารถควบคุมปั๊มได้แบบสองแรงม้าสามแรงม้าได้
ครับ ครับประมาณกี่แปลงดีครับอันนี้สำหรับ
ตัวนี้ก็ห้าไร่
ห้าไร่
ห้าไร่เราเคยเอาไปลงที่ฟาร์ม ทุเรียนที่พัทลุง
อ๋อครับผม
ประมาณห้าไร่ครับ
เขาใช้กี่ปีแล้วครับที่ฟาร์มทุเรียน
เขาใช้มาสองปีแล้วครับ
อืม ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ผลตอบรับเขาดีมากเขาบอกว่าเขาลดค่าใช้จ่ายไอ้คนที่ต้องไปดูแลสวนที่ต้องเข้าไปรดน้ำทุกวันเนี่ยไม่ต้องละ
อา อ่า ที่เขาบอกว่า อ่า ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ก็คือตัวนี้ก็คือช่วยได้เลย
ใช่เลยครับ
ราคาเป็นยังไงบ้างครับราคา
ราคานะครับตัวตัวใหญ่เนี่ยสำหรับฟาร์มใหญ่อันนี้ก็เหมาะกับแบบเอ่อมีมีไร่ขนาดใหญ่
อา อืม
ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน แต่แต่นะครับถ้ามาในงาน
อา อา ๆ ๆ ครับ
วันนี้เราให้เลย
เออ
สองหมื่นสองพัน
โอ้โฮ สองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพัน
คุ้มมากนะ
ลดลดไปเยอะมาก
<laughs> ครับผม
คือแบบว่าอยากอยากให้ทุกคนมาลองใช้ทุกคนได้ลองแบบพัฒนาการปลูกของตัวเอง
อืม ครับ
ครับ
โอเค
แล้วก็ส่วนส่วนถ้าตัวเล็กอันนี้สำหรับคนเริ่มต้น
ครับ อืม
อ่าอ่าอยู่ที่ หมื่นสองพัน แต่ในงานเราลดเหลือแค่ แปดพัน ครับ
อือฮึ โอ้โฮ ถามคุณทิวนิดหนึ่งครับ ตอนนี้คิดว่าแนวโน้มการเกษตรกับคนรุ่นใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
เชื่อไหมครับว่าที่มาบูธผมอะ
อืม ครับ
คนรุ่นใหม่เยอะ
อา
คือแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่ทำงานประจำอยู่
อา เห็นไหม
อ่าแต่เขาก็อยากเริ่มเล็กๆเขาบอกผมว่าผมมีพื้นที่เล็กๆเท่านี้
ครับ อือ ๆ
ทำได้ไหมเยอะมากครับ
อืม อืม แสดงว่าทุกคนตอนนี้ก็หันมาเริ่มสนใจการทำเกษตรเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณทิวมากที่มา อ่า แชร์แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์การทำเกษตร มีอยากอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับ เชิญครับ
อ่าแล้วก็ขอฝากแฟนเพจของเราหน่อยนะครับเป็นเข้าท่าฟาร์มพิมพ์ภาษาไทยเลยครับเข้าท่าฟาร์มที่ Facebook นะครับเราก็จะมีเนื้อหาอัปเดตเรื่องการเกษตรที่ระบบเราไปใช้อย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของ
อืม
product ใหม่ๆของเราครับผมติดตามกันหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ
อา ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกการรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เกษตรสัญจรก็ยังมีคลิปดีๆเยอะแยะอีกมากมายเลยนะครับ สามารถกดติดตามแล้วก็กดดูได้ตรงนี้เลยนะครับ